ถ้าวันนี้เธอเลือกได้อยากพาตัวตนแบบไหนไปต่อปีหน้า มีอะไรที่อยู่ในใจที่เธอรู้ว่าควรจะปล่อย แต่ยังไม่กล้าปล่อย แล้วถ้าวันนี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้วอะปีหน้าเธออยากจะเป็นผู้หญิงแบบไหน แป้งเชื่อว่าเราผู้หญิงทุกคนนะคะมีพลังอยู่ในตัวเอง แต่แค่บางครั้งเราหลงลืมไป อาจจะเพราะความกลัวความไม่มั่นใจ หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต ช่อง Healthydoll เนี่ยแป้งตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อช่วยให้ผู้หญิงกลับมารู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งผ่านทางการเข้าใจตัวเอง ความสัมพันธ์ และการเติบโตจากข้างใน และคลิปนี้แป้งอยากจะชวนทุกคนมาทำ Energy Detox เคลียร์ใจก่อนขึ้นปีใหม่กันค่ะ Energy Detox เนี่ยมันคือการเคลียร์สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวเรากับสภาพปัจจุบันของเรา ถามว่าเคลียร์ไปทำไมหรอ ก็ถ้าเธอเป็นคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีตัวตนใหม่ อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อยากเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อยากจะดึงดูดสิ่งดีๆ การงานความสัมพันธ์ดีลโอกาสต่างๆเข้ามา เธอจำเป็นจะต้องเคลียร์พื้นที่เดิมโละของเก่าที่ไม่คู่ควรแล้วออกไป เพื่อเคลียร์ space ให้ตัวเธอมีที่ว่างเปิดรับสิ่งใหม่ มันเหมือนคอนเซ็ปต์ของการทำดีท็อกซ์ลำไส้นะ ร่างกายของเราอะเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีพวกของเสียที่มันตกค้างสะสมหมักหมมอยู่ คือการที่เธออยากจะกินอาหาร อยากจะรับวิตามินจากอาหารที่ทานให้วิตามินดูดซึมได้ดีอะการ clean ลำไส้หรือว่าการทำดีท็อกซ์ลำไส้เนี่ยเพื่อไปล้างเอาสิ่งสกปรกที่มันอุดตันอยู่ตามผนังลำไส้ออกอะก็จะช่วยทำให้หลังจากนั้นอะ nutrition สารอาหารวิตามินต่างๆที่ทานเข้าไปดูดซึมได้ดีมากขึ้น คลิปวันนี้ที่มาแชร์เนี่ยเป็นสิ่งที่แป้งทำเป็นประจำทุกปี แล้วก็จริงๆหลายๆครั้งอะค่ะ ระหว่างปีแป้งก็ทำไปด้วยนะ แต่ว่าการทุกปีทุกสิ้นปีอะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกันได้ big cleaning อะ big cleaning พลังงาน energy ของเรา แล้วสิ่งนี้มันเลยทำให้การ manifest การดึงดูด attract สิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตของแป้งทำได้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวจะมาแชร์ในคลิปนี้นะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อย่างแรกที่ต้องเคลียร์จำเป็นมากๆสำหรับ feminine essence คือการเคลียร์พื้นที่ของเรา การเคลียร์บ้าน พลังงาน feminine energy รับรู้ผ่านทาง sense ประสาทสัมผัส คือรูปรสกลิ่นเสียง การมองเห็นภาพที่เราเห็นน่ะ เพราะฉะนั้นบ้านรกไม่ได้ การทำพื้นที่ของเราอะให้สะอาดสวยงาม ก็จะส่งผลดีต่อพลังงานของเราด้วย การเคลียร์บ้านมีอะไรบ้าง มีหนึ่งคือเคลียร์ตู้เสื้อผ้า พวกเสื้อผ้าเก่าๆ เสื้อผ้าอาจจะไม่เก่าก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าในปีที่ผ่านมา คนเราอะเติบโตขึ้น สไตล์เปลี่ยน energy เปลี่ยนเหมือนคลิปที่แป้งลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเวลาสังเกตไหม เวลาที่ energy ของเราเปลี่ยน พลังงานของเราเปลี่ยนอะสไตล์การแต่งตัวของเราก็เปลี่ยนเหมือนกัน นี่ถ้าเป็นแต่ก่อนแป้งคงไม่ใส่เสื้อแบบนี้เลยแน่นอน เออ แต่ว่ามันคือพลังงานที่เปลี่ยนไปจริงๆ แล้วมันทำให้รสนิยมของเราเปลี่ยนไป เสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วเราเคลียร์ออก จริงๆตู้เสื้อผ้านี่แป้งเคลียร์มากกว่าปีละครั้งนะ แป้งค่อนข้างเคลียร์แบบทุกๆ สามถึงหก เดือนเลย แบบตัวที่ไม่ใช้แล้วตัวที่รู้รู้ว่าไม่หยิบมาใส่แล้วแน่นอน แป้งก็จะเคลียร์ออกเลย ยิ่งถ้าเป็นของใหม่อะค่ะ เราเอาไปขายต่อก็ได้ หรือว่าเราเอาไปบริจาคก็ได้ ดีกว่าปล่อยให้เขาแบบเหงาเหงาเซ็งเซ็งอยู่ในตู้ของเรา แล้วมันทำให้ energy แบบติดขัด แป้งอะรู้สึกได้เลยว่าทุกครั้งที่เคลียร์ตู้เสื้อผ้า มันมีความสบายใจ มันมีความโล่งใจ มันเหมือนกับแบบ energy ในห้องมันถูก reset อะค่ะ นอกจากตู้เสื้อผ้าแล้วอะพวกเครื่องสำอาง ครีมต่างๆอะ เอ่อ อายุการใช้งานตัวไหนหมดอายุเคลียร์ออกเลย หรือว่าเครื่องสำอางที่เอ่ออายุเกินสองปีแล้วอย่างเงี้ย และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเคลียร์นะคะ ก็คือครัว คือพวก ชั้นเก็บของของเราตู้เย็นอย่างเงี้ย อย่าปล่อยให้มีอาหารหมดอายุแบบเน่าอยู่คาตู้เย็น คือพูดเป็นเล่นไปเปิดตู้เย็นที่บ้านดูแล้วก็ <laughs> ดูว่ามีขนมอะไรบางอย่างที่เธอไม่ได้กินแล้วก็เก็บเก็บเก็บเข้าไปไหม บางอย่างหมดอายุไปเป็นปีแล้วนะคะ เอาออกมาเคลียร์ออกมา พยายามทำให้พื้นที่โล่งมากที่สุด พวกตู้กับข้าวพวกเนี้ยค่ะ ของที่เราได้รับมาบางทีมันอาจจะไม่ใช่ของที่เราซื้อเนาะ มันก็ไม่ใช่ของที่เรากิน เอ่อ แป้งอะเวลาแป้งได้รับของมาแล้วถ้ารู้ว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ใช้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่กินอะแป้งจะ จัดการ ส่งต่อทันที แบบไม่ว่าจะเป็นขนมคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ได้กินใช่ไหมคะแป้งก็จะให้นิติเลย ให้รปภเลย หรือว่าแบบแจกจ่ายไปให้กับคนอื่น ตอนนี้กำลังงงกับทิศทางของแดดอยู่ ตอนนี้ประมาณเกือบห้าโมงแล้ว ซึ่งอีกประมาณยี่สิบนาทีพระอาทิตย์มันกำลังจะตก แล้ว แล้วไงต่อ <laughs> หรือว่าแป้งควรจะนั่งในแดด โอเค move ดีกว่า ไหนลองไปนั่งในแดดสิ ไม่รู้ว่าแบบ ไม่รู้ว่าแบบไหน work กว่ากัน แต่รู้สึกว่าตรงนี้หน้าสว่างกว่า เพราะว่า นั่งอยู่ในแดด เมื่อกี้นั่งแบบหลบอยู่ข้างๆ เพราะว่าตรงนี้แบบเมื่อวานมัน windy มากเลยทุกคน ลมแบบแรงมากแล้วกลัวหัวกระเจิง แล้วตัวตรงนี้แสงสวยมากเลยเนาะ อยากให้ทุกคนเห็นพระอาทิตย์ตกตอนนี้มากเลยอะ อีกแบบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันนี้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> วันนี้แบบอากาศดีมากแล้วแป้งไปเดินสวน จริงๆก็คือไปเดินสวนเกือบทุกวัน <laughs> เป็นการไปเป็นการมาเที่ยวแบบไม่เที่ยว <laughs> ถามว่าทำอะไรบ้าง ไปอ่านหนังสือที่สวนค่ะ <laughs> ทำแค่นี้เลย ไปมาจีนรอบนี้ทำอะไรบ้าง ลงไปหาข้าวกินข้างล่าง แล้วก็ ซื้อกาแฟหรือน้ำผลไม้ แล้วก็ไปอ่านหนังสือในสวน แค่นี้ <laughs> เป็นการเที่ยวที่แบบ no plan แล้วแบบมีความสุขมาก <laughs> เอามาต่อ เคลียร์ energy อันที่สองนะคะ อันนี้สำคัญไม่แพ้กับการเคลียร์บ้านเลย มันคือบ้าน มันคือการเคลียร์บ้านในออนไลน์ของเรา ก็คือการเคลียร์โซเชียลมีเดีย คือในระหว่างปีอ่ะ บางทีเราก็กด follow แป้งจะคอยเช็ค following ของตัวเองตลอด ว่า ตอนเนี้ยคอนเทนต์ใครที่แป้งไม่ได้ติดตามแล้ว หรือว่าไม่ได้เสพแล้ว หรือว่าไม่อยู่ในความสนใจอย่างเงี้ยค่ะ แป้งก็จะค่อยๆไล่แล้วก็แป้งก็จะ unfollow บาง account ไป ซึ่งก็บางทีก็จะมี unfollow แบบ account ที่เราเคยชอบมากๆ หรือว่าที่เราเคยติดตาม เราเคยดูคอนเทนต์ของเขา หรือว่าเราเคยเอ่อสนใจอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดความรู้สึกตอนเนี้ยค่ะ มันแบบ เออ มันไม่ align กับเราแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้มีความสนใจในเรื่องนั้นแล้วอะ แป้งก็จะกด unfollow ไป รวมถึงเพื่อนบางคนนะคะ ที่บางทีเราก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ติดตามแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่ คอนเทนต์เขาอาจจะไม่ได้ align กับ เราในปัจจุบันแล้วอย่างเงี้ย แป้งก็จะกด unfollow ไปเหมือนกัน ก็คือเป็นการ clear space การเคลียร์พื้นที่ ตอนแรกอะก็รู้สึกลังเลว่าแบบ เออ เขา เขาจะโกรธเราไหม หรือว่า เออ เขาจะรู้สึกยังไง เฮ้ย มัน มันเสียมารยาทไหม หรือว่ามันจะเป็นยังไง ก็ ก็เคยมีโมเมนต์ที่รู้สึกคิดแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ unfollow ใครเลย แต่สุดท้ายอะค่ะ มันต่อให้เราไม่เห็นคอนเทนต์เขาอะ แต่ มันเป็นการ take up space อะ มันเป็นการใช้ space ของเราอะ แล้วคือทุกอย่างอะ มันทุก ในทุกความสัมพันธ์อะ มันมีพลังงานอยู่ตรงนั้นเสมอ แล้วการที่เราไม่กล้าปล่อยบางความสัมพันธ์ออกไป เราไม่กล้าปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกไปอะ มันก็จะมี energy ที่ค้างคา มันจะมีพลังงานที่ค้างคาอยู่ การเริ่มต้นใหม่ การอยากจะเป็นตัวตนใหม่ หรือว่าการอยากจะพัฒนาตัวเองอะค่ะ บางทีเราก็ต้องกล้าที่จะปล่อยสิ่งที่เรา สิ่งที่มันไม่คู่ควรแล้ว หรือว่าสิ่งที่ไม่อยู่ในความสนใจของเราแล้ว ที่มันไม่ได้ align กับตัวตนใหม่ของเราแล้วเหมือนกัน นอกจาก unfollow account ต่างๆ ที่ไม่อยู่ในความสนใจแล้ว แป้งก็จะเคลียร์โพสต์เก่าๆของตัวเองด้วย ก็จะมีบางโพสต์ที่แบบแป้งจะเคลียร์ทุกปีเลยว่าบางโพสต์ที่แป้งรู้สึกว่าโอเค ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปแล้วนะ <laughs> โพสต์ของ โพสต์ของแป้งเอง ในช่องโซเชียลมีเดียของแป้งเอง ก็จะ เก็บออก เก็บออกเหมือนกัน เพื่อให้ เพื่อให้หน้าบ้านของเราทางโซเชียลอะค่ะ มัน clean มากที่สุด แล้วก็มันก็เคลียร์มากที่สุด อันนี้คือน้ำโกจิเบอรี่ <laughs> ซื้อมาจากในซูเปอร์ ก็คือเหมือน อ่ะ เหมือนคล้ายๆน้ำชาแหละ แต่ว่าเป็นกลิ่นโกจิเบอรี่ แป้งแบบ แป้งชอบกินน้ำที่มันมีรสชาตินิดนึง ถ้าดื่มน้ำเปล่ารู้สึกว่าดื่มได้น้อย ก็เลยซื้ออะไรแบบนี้มา <laughs> หอมดี โอเคค่ะ ส่วนเคลียร์ที่สามนะคะ เคลียร์ energy ที่สาม จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องรอปีใหม่เราก็ทำสิ่งเหล่านี้นะ จริงๆเราสามารถทำได้ตลอดเลย แต่ว่าด้วยด้วย vibe ของการจบปีแล้วก็การเริ่มต้นปีใหม่ แป้งว่ามันเป็น vibe ที่ดีมากๆเลยสำหรับการที่เราจะมีโอกาสได้ big cleaning ตัวเองอะเหมือนได้เคลียร์รอบใหญ่ จริงๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เรื่อยๆเลย โดยเฉพาะข้อที่สามนะคะ คือการเคลียร์ตัวตนเก่า การเคลียร์ตัวตนเก่าเนี่ย การเคลียร์สิ่งที่เป็นตัวตนเดิมของเรา ความเชื่อเดิมของเรา ความเชื่อจำกัดของเรา เอ่อ ตัวตนในอดีตของเราที่บางทีอ่ะ มันเคยเป็นตัวตนเมื่อสมัยแบบ ห้าปีที่แล้วอะ แล้วเรายังไม่ได้อัปเดตปัจจุบัน และเรายังคิดว่าตัวเราในวันเนี้ยเป็นเราในวันนั้นอยู่เลยอะ วันเนี้ยเราเป็นผู้หญิงในวัยสามสิบแล้วอะ แต่ว่าเรายังไปยึดตัวตนเก่าที่เราเคยเป็นในวัยสิบแปดอยู่อะ อืม อันเนี้ยเป็น reality ที่เราควรจะอัปเดตเรื่อยๆ ซึ่ง การเคลียร์ตัวตนเก่ามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ที่เคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้ว่า แป้งเคยรู้สึกว่าตัวเองอะไม่มั่นใจ มันคือ identity เก่าที่เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไม่มั่นใจ แต่คือ งงมากว่าคนรอบตัวก็แบบชอบความมั่นใจของแป้ง แป้งดูเป็นผู้หญิงมั่นใจ แป้งก็แบบอะไรวะ ฉันว่าฉันแบบไม่มั่นใจในตัวเองนะ เพราะว่าแป้งไม่ได้อัปเดต reality ไง แป้งไม่ได้อัปเดตปัจจุบันของตัวเองไง คือตัวตนในปัจจุบันน่ะ ฉันน่ะเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ เลิกไม่มั่นใจมานานแล้ว แต่ว่ามันเป็นตัวตนเก่าที่เรารู้สึกว่าเราเราตัวเล็กๆ เราเสียงของเราไม่มีใครได้ยิน เออเราเราไม่ถูกมองเห็น หรือว่ามันเป็นตัวตนเก่าอะค่ะ วันเนี้ยถ้าถ้าเธออยากจะสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ในเวอร์ชันที่พัฒนาขึ้น ในเวอร์ชันที่เติบโตมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นน่ะ เธอจะต้องปล่อย กล้าปล่อยตัวตนเก่าๆเหล่านั้นน่ะ ออก แต่บางทีอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ให้เวลากับตัวเองมานั่งตกผลึกว่าเราจริงๆแล้วเราเคยยึดความเชื่ออะไรไว้ เราเคยคิดว่าเราเป็นยังไง อีกอันนึงนะคะ ของแป้งคือตัวตนเก่าที่แป้งเคยคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่หาเงินไม่เก่ง รู้สึกว่า เออ เราเก่งหลายอย่างอะเรามีความสามารถหลายอย่าง แต่พอเป็นเรื่องเงินอะรู้สึกว่าไม่ถนัดเลยอะ รู้สึกว่าหาเงินไม่เก่ง Come on ปีที่แล้วคือแป้งแบบหาเงินได้เยอะมาก แล้วเงินเป็นสิ่งที่ง่าย แป้งมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง แต่แป้งเพิ่งมาอัปเดตตัวเองอะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเองว่าแบบ เฮ้ย เราเราทำรายได้หกหลักมาได้ตั้งนานแล้วนี่ อ้าวเหรอ อ๋อ เข้าใจมาตลอดว่าฉันหาเงินไม่เก่ง เข้าใจ เอาเหรอ เข้าใจผิด แล้วก็ต้องให้เวลากับตัวเองในการซึมซับ ในการ embrace reality ใหม่ ความจริงใหม่เนี่ยว่าจริงๆแล้วฉันเป็นผู้หญิงที่หาเงินเก่ง ฉันอาจจะแค่ไม่ได้ทำงานหนัก ฉันอาจจะแค่ทำงานไม่เหมือนคนอื่นทั่วไป แต่ แต่ฉันหาเงินเก่ง อีกตัวตนหนึ่งของแป้งที่แป้งเพิ่งเคลียร์ไปนะคะ ก็คือแป้งเคยมองว่าตัวเองอะเป็นผู้หญิงบอบบาง เป็นผู้หญิงอ่อนแอ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตอะแป้งเป็นผู้หญิงที่แบบ so feminine มาตั้งแต่เด็ก คือแป้งเป็นแบบเนี้ย โตขึ้นมาเห็นตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ เห็นตัวอย่างของคนที่เป็นนักธุรกิจ เห็นตัวอย่างคนที่เป็นแบบอายุน้อยร้อยล้าน แล้ว character เขาไม่เหมือนเราเลยอะเราแบบ soft soft feminine เขาแบบ so masculine แล้วเราดูอ่อนแอจัง ตัดสินตัวเองไปละ แล้วก็ตัดโอกาสตัวเองที่จะประสบความสำเร็จไปละ เพราะว่าเราไม่เหมือนเขาอะสิ่งเหล่านี้ค่ะ ตัวตนเหล่านี้ limiting belief ความเชื่อจำกัดเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่หยุดยั้งแป้ง ทำให้แป้งไม่กล้า ไม่กล้าคิดว่าเราคือคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่กล้าคิดว่าเราแบบเก่ง หรือไม่กล้าคิดว่าเราเนี่ยแหละ จะทำอะไรได้บ้าง การเคลียร์ตัวตนเก่าเหล่านี้ แล้วเปิดรับตัวตนใหม่อะค่ะ จากการที่มองว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอ่อนแอ ไม่จริง แป้งเป็นผู้หญิงอ่อนโยน แป้งเป็นผู้หญิงซอฟต์ แต่แป้งไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอ แป้งกล้ายืนให้กับตัวเอง แป้งกล้าพูดความจริง แป้งกล้ายอมรับความจริง แป้งกล้าเผชิญหน้า โดยที่แป้งไม่ต้องเกรี้ยวกราด โดยที่แป้งไม่ต้องทำเสียงดัง โดยที่แป้งไม่ต้องตะโกนเรียก attention เข้ามา เราไม่ต้องทำตัวใหญ่ เราไม่ต้องส่งเสียงดังหรือว่าตะโกน และวันที่แป้งยอมปล่อยตัวตนนั้นนะของการเป็นผู้หญิงอ่อนแอ เราก็สวมการเป็นผู้หญิงอ่อนโยน มัน มันภูมิใจ มัน มันกลายเป็นความภูมิใจในตัวเอง มุมมองที่มีต่อตัวเอง กล้าคิดมากขึ้น แล้วก็ยอมรับความเก่งของตัวเองมากขึ้น ตัวตนเก่าของแต่ละคนนะมันอาจจะไม่เหมือนกัน คลิปเนี้ยค่ะจะได้ประโยชน์มากที่สุด ถ้าฟังแล้วลงมือทำตาม ทั้งสามอย่าง เทคเวลาในการทำ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง มันเป็นการทำในโลกภายนอกเนาะ แต่ข้อที่สาม การเคลียร์ตัวตนนะคะ มันเป็นการทำงานกับโลกภายใน ลองหาเวลาว่างๆ ให้ตัวเองได้สงบอยู่กับตัวเองอะค่ะ หยิบสมุดปากกา หยิบสมุด journal ขึ้นมา แล้วลองถามตัวเอง ลองถามตัวเองว่าตัวตนของเธอตัวไหนที่เคยเป็นแล้ว แล้วมันไม่เป็นความจริงในปัจจุบันแล้ว วันนี้เธอพร้อมปล่อยเขาไปแล้วหรือยัง แล้ว แล้วตัวตนใหม่ของเธอเป็นยังไง หลังจากที่ตอบคำถามนี้ได้แล้วนะคะ ทำต่อ ถามตัวเองอีกข้อหนึ่งว่า แล้ววันนี้ตัวตนใหม่ของเธออะเขาเป็นยังไง เขาแต่งตัวยังไง เขาพูดจายังไง เขาเดินแบบไหน เขาทำอะไร เขียนออกมาใส่รายละเอียดออกมาให้ได้มากที่สุด และใช้ชีวิตแบบตัวตนใหม่นั้นที่เธออยากจะเป็น อ้าวทุกคนวันนี้ฟ้าไม่ระเบิดอะวันนี้ท้องฟ้ามันไม่ <laughs> มันไม่เปลี่ยนสีอะพระอาทิตย์ก็คือหลบไปหลังเมฆเฉยเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวแนบรูปวันอื่นให้ดูละกัน มันมีบางวันที่แบบฟ้าระเบิดสวยมากแบบเป็นสีชมพูเป็นสีส้มเลย อืม วันนี้ฟ้าไม่ชมพูค่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแป้งดูเผื่อทุกคนเองนะ ไม่ต้องห่วง โอเค ฟังแล้วอย่าปล่อยให้มันเป็นหนึ่งคลิปที่แค่ฟังแล้วปล่อยผ่านนะคะ เอาไปทำกันด้วยนะ มันดีมากจริงๆทุกคนหลับทำแล้ว ทำแล้ว อย่าลืม ทำแล้วลองสังเกตพลังงานของตัวเองดู ว่ามันเปลี่ยนไปยังไง มันรู้สึกยังไง ตื่นเต้นจังเลยอะกำลังจะจบปี สองพันยี่สิบห้า แล้วอะมันเร็วมากเลยอะรู้สึกเหมือนแบบเพิ่งขึ้นปีใหม่มาเองแล้วแบบ ฮะ นี่คือ December แล้ว แล้วนี่คือกำลังจะหมดปีอีกแล้วแบบช่วงเวลาของความสุขมันผ่านไปเร็วจริงๆอืมสำหรับใครที่อยากเติบโตเป็น better version ของตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความสุขแล้วก็ดึงดูดอะไรเข้ามาง่ายๆ แป้งสอนเรื่อง feminine energy soft girl aura เอาไว้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามเอาไว้ แล้วมาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะคะ งั้นคลิปนี้แป้งไปแล้วนะ บ๊ายบาย